เจ้ารอรถอุ่น ปั่นเร็วไร จิปจิปเจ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 ปีโต
ชัปปี้ชัปปี้
เจปะเจปะ
ชัปปี้ชัปป้า
ลีปีลีปี ลีปาลียา ปั่นล้มๆนะ โอเค ปั่นล้มๆนะ ตรงนี้มันเริ่มแดดแล้ว
ไม่ก็ถ่ายแบบสดใสไงขณะที่อื่นเขายังถ่ายแบบสดใส ถ่ายคลิปอะ
กูปรับแสงก่อน
ถ่ายคลิปลงคลิปอะ
กูไม่ได้ถ่ายคลิปลง TikTok กูถ่ายลง YouTube
จะถ่ายกับคลิปอะไร
กูถ่ายลง YouTube
เฮ้ยเอาเฮ้ยนั่นสมมติว่านี่คือช่องเมนไหม
ไม่ใช่ กูตั้งชื่อแล้วการ์ตูนตั้น
ตั้งชื่อ ว่าอะไร
การ์ตูนตั้น
เสียงตั้น
ขับช้าๆด้วยกูขับมือเดียวไอ้เหี้ย วันนี้ผมก็มาปั่นจักรยานนะ ตอน8 โมง 9 โมงนี่แหละ วันนี้ผมก็มาปั่นจักรยานกับเพื่อนนะฮะ ผมจะพาไปดูนกไอ้แก้วด้วยฮะ
ยังอยู่
ไปดูนกแก้วไง
ฮะ
น้องยีมอยากดูนกแก้วกูจะไปถ่ายนกแก้วมาให้ วันนี้ผมก็จะพา เพื่อนผมไปดูนกแก้วว่า
โอ้วันนี้อากาศสดใสอยู่นะ
เออใช่อากาศสดใส
เนาะ
เออ
ขอบอกคุณพี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหมาไอ้เหี้ยหมา
เลี้ยวด้วยเลี้ยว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 กลับซอย
กูข้ามถนนกูจะไป
เราก็ต้อง
สวัสดีครับ ครับ ยังครับ อายุเร็ว กูจะถ่ายวิดีโอให้น้องกูดูน้องกูยังไม่ตื่นเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ